สวัสดีครับพบกับ Book bok Tor นะครับช่องทางที่จะบอกต่อทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องหมานะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยววิธีการเลี้ยงดูหรือเคล็ดลับการฝึกต่างๆนะครับที่ทำให้ชีวิตของเราและน้องหมาอยู่รวมกันได้อย่างง่ายขึ้นครับจากคราวที่แล้วนะครับที่ลงคลิปเรื่องทำยังไงให้น้องหมาคาบบอลมาคืนคำถามที่เกิดนะครับก็คือน้องหมาคาบของเล่นมาแล้วแต่ไม่ยอมปล่อยเราต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะสอนก็คือทำยังไงให้น้องหมายอมปล่อยของเล่นครับวิธีการนี้นะครับสามารถใช้ได้กับทุกอย่างนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของเล่นอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นน้องหมากัดรองเท้าอยู่หรือว่าน้องหมากัดผ้าคีริ้วหรือกัดอะไรก็ตามนะครับเราสามารถใช้วิธีนี้สอนให้เขาปล่อยได้คลิปนี้นะครับจะครอบคลุมแค่วิธีการสอนน้องหมาให้ปล่อยของเล่นนะครับส่วนวิธีแก้ปัญหาการหวงของเล่นนะครับเดี๋ยวจะสอนในคลิปถัดๆไปนะครับและหากใครยังไม่ได้ดูวิธีการสอนให้หมาคาบบอลมาคืนนะครับสามารถกดดูได้ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะขออธิบายแบบไม่มีน้องหมาก่อนเพราะเวลามีน้องหมาเนี่ยครับผมฝึกไปด้วยพูดไปด้วยผมจดจ่อไม่ถูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวข้อมูลอาจจะตกหล่นได้นะครับก่อนอื่นเวลาเราเลี้ยงสุนัขนะครับพยายามอย่าทำตัวฝืนธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจกับธรรมชาติของสุนัขก่อนดีกว่าของเล่นนะครับหรืออะไรก็ตามผ้าคีริ้วหรืออะไรก็ได้วันนี้ผมใช้ผ้าคีริ้วในการสาธิตนะครับเมื่อมันขยับไปขยับมานะครับสุนัขเขาจะมองว่ามันเป็นเหยื่อมันให้ความรู้สึกเหมือนอะไรที่กำลังวิ่งหนีอยู่นะครับเขาจะยิ่งอยากไปไล่งับส่วนใหญ่นะครับเวลาคนอยากให้สุนัขปล่อยอะไรสักอย่างสิ่งที่ทำก็คือพยายามดึงออกจากปากสุนัขอยาอยาอยาหยุดปล่อยปล่อยอยาพอพอพออันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำนะครับ ในมุมมองของน้องหมาเนี่ยครับการดึงออกมาเนี่ยครับ คือจะให้ความรู้สึกเหมือนเหยื่อที่ยังไม่ตายนะครับเหยื่อที่กำลังพยายามดิ้นเพื่อเอาชีวิตรอดสิ่งที่เขาจะทำนะครับก็คือตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราอยากได้ก็คือการกัดให้มันแน่นขึ้นนะครับส่วนคำว่าหยุดหยุดหยุดอยาอยาปล่อยปล่อยปล่อยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราชมสุนัขอยู่หรือว่าให้ความรู้สึกเหมือนเหยื่อที่กำลังร้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับยิ่งเราส่งเสียงแล้วเนี่ยครับจะทำให้สุนัขเขายิ่งตื่นเต้นและทำให้สุนัขยิ่งรู้สึกสนุกไปกับมันครับเมื่อเรามองจากข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับการทำให้ของเล่นมีชีวิตอยู่ทำให้สุนัขเขายิ่งกัดแน่นขึ้นยิ่งอยากจะกัดขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากให้สุนัขปล่อยอะไรเราจะทำสิ่งที่ตรงข้ามกับการมีชีวิตอยู่นั่นก็คือความตายนั่นเองครับสิ่งที่เราจะทำนั้นง่ายมากครับเราจะจับสิ่งของนั้นแน่นๆและนิ่งๆทำเหมือนว่ามันไม่มีชีวิตอยู่ พอสุนัขเขารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ขยับเขยื้อนแล้วครับเขาจะเกิดความเบื่อแล้วเขาจะปล่อยเองนะครับครั้งแรกนะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยอาจจะใช้เวลา 1-2 นาทีแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอเนี่ยครับสุนัขเขาจะเข้าใจว่าการที่เราจับสิ่งของนั้นแน่นๆและนิ่งๆคือการที่เราอยากให้เขาปล่อยแล้วต่อไปเขาจะเข้าใจและทำเร็วขึ้นเองนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปทำให้ดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำเหมือนสิ่งของนั้นมีชีวิตอยู่นะครับให้น้องหมาเขากัดก่อนแล้วเราจะโชว์ว่าจะทำยังไงให้เขาปล่อยนะครับ เจ็บ อย่า good boy อย่าปล่อยปล่อยหยุดหยุดปล่อยอย่า อย่าเห็นไหมยิ่งดันยิ่งผลักเขาเขาจะยิ่งกัดแน่นขึ้นครับ ก็ยิ่งกัดแน่นขึ้นสิ่งที่เราจะทำก็คือ จับสิ่งของไว้นิ่งๆนะครับ จับไว้นิ่งๆ Good boy เมื่อเขาปล่อยแล้วนะครับ สิ่งที่จะทำก็คือให้เขากัดต่อ เพื่อให้เขารู้ว่าการที่เขาปล่อยเนี่ยครับเกมมันยังไม่จบลง การที่เขาปล่อยเราจะเล่นกับเขาต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะแย่งของเล่นไปจากเขาเลย Good boy Good boy Good boy อย่า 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 อย่าแล้วจับไปนิ่งๆต่อนะครับ เห็นไหมฮะ ปล่อย เก็บ อย่า Good boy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 
ก็จบไปแล้วนะครับกับการฝึกน้องหมาอีกวิธีหนึ่งขอบคุณนะครับที่ดูจนจบคลิปเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะทำเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาน้องหมาเบื่ออาหารนะครับ แล้วก็หากใครได้ความรู้จากคลิปนี้หรือว่ากำลังรอชมคลิปหน้าอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ